สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์สำหรับ อี พี นี้เป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงการงานการเงินความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้น ไปติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ ดวงการงาน สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่เรือนภพกัมมะ หรือที่เรือนภพการงาน ไม่มีดาวอะไรไปสถิตอยู่เลย แต่มีดาวพระราหูเจ้าเรือนภพกัมมะ ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพวินาศ ส่งผลทำให้ในเรื่องการทำงานของชาวลัคนาราศีพฤษภยังคงลุ้นๆในเรื่องการทำงาน อาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีมากนัก แต่ก็อยากให้พยายามอดทนทำไปก่อน เดี๋ยวสิ่งต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ ส่วนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภ โคจรไปอยู่ที่เรือนภพปัตตนิ เล็งมายังเรือนลัคนาของตัวคุณ ได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตรแรกเรือนกับดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพปัตตนิ ทำให้ดาวประจำตัวกลับมามีพลังส่วนในเรื่องการทำงานแบบมีหุ้นส่วนช่วงนี้ถือว่ามีเกณฑ์ดี จะสำเร็จสมหวัง มีกัลยาณมิตรมาคอยช่วยเหลือสนับสนุน รวมไปถึงหัวหน้าผู้ใหญ่เจ้านายก็จะคอยสนับสนุนให้คุณในเรื่องการทำงานอยู่ค่ะ เพราะเนื่องจากดาวพระอาทิตย์โคจรออกจากเรือนภพอริมาอยู่ที่เรือนภพปัตตนิ เล็งมายังลัคนาของตัวคุณ และดาวพระอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพลกันย่อมส่งผลดีในเรื่องของความสำเร็จสมหวังเกี่ยวกับการทำงาน และดาวพระเกตุที่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาสถิตอยู่ร่วมด้วย ทำให้ช่วงจังหวะนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเก่า คอยสนับสนุนผลักดันชาวลัคนาราศีพฤษภให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อยู่เสมอค่ะ แต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่ แปด ธันวาคมเป็นต้นไปดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพมรณะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน รวมไปถึงหากใครต้องการจะเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวหรือการทำงาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลแต่ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ อาจจะเจ็บป่วยได้ง่าย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ยังมีดาวพระพุธมาอยู่ร่วมด้วย คู่นี้เป็นคู่ธาตุน้ำย่อมสนับสนุนเรื่องของการเป็นคู่ธาตุ คือจะมีคนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณ แต่ดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะในเรื่องการทำงานช่วงนี้ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับบุตรบริวารแล้วก็เรื่องของการเงินไม่ควรลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่เพราะมีเกณฑ์การสูญเสียเงินมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินเข้ามาค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานชาวลัคนาราศีพฤษภไม่มีดาวอะไรมาอยู่ที่เรือนภพการงานเลยแต่มีดาวพระราหูโคจรอยู่ที่เรือนภพวินาศอย่างที่บอกเลยค่ะใครติดตามช่องเมขลาพยากรณ์อยู่เป็นประจำก็จะรู้ว่าดาวพระราหูได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเทวีโชคส่งผลดีในเรื่องการทำงานเกี่ยวกับงานต่างประเทศงานออนไลน์งานสื่อโซเชียลอาชีพสีเทาจะถูกโฉลกกับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมาก รวมไปถึงการเก็งกำไรหวังผลประโยชน์กำไรระยะสั้นตรงนี้จะเป็นตัวทำเงินให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภหากใครกำลังเบื่ออยากให้อดทนประคับประคองไปก่อนเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนงานสักกี่ครั้งในปีนี้หรือว่าปีหน้าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณแต่ไม่ว่าจะยังไงดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานดีก็จะมีกัลยาณมิตรที่เป็นเพศหญิงมาให้การสนับสนุนช่วยเหลือชาวลัคนาราศีพฤษภแน่นอนค่ะ ดวงการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักและมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภการเงินพิเศษในตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้ดาวพระพุธยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพมรณะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นผลเนื่องมาจากเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเปล่าเพราะว่าคุณจะมีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเงินเยอะเพราะฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้วก็ควรวางแผนเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะเพราะคุณจะมีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องการเงินได้ง่ายแต่ฟังอย่างนี้แล้วดูเหมือนจะร้ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพโชคลาภการเงินอีกหนึ่งดวงซึ่งดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีและกลับมาเดินหน้าเป็นปกติในเดือนธันวาคมนี้แล้วย่อมส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินแสวงหาโชคลาภเกี่ยวกับการเงินยังคงมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่คุณเองอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ตรงนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ และมาในช่วงของวันที่สิบหกธันวาคมดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพพันธุจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพมรณะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวังเรื่องของผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายในที่ทำงานหรือแม้แต่คนในครอบครัวเพราะจะมีเกณฑ์สูญเสียเงินกับญาติผู้ใหญ่ อาจจะเจ็บป่วยหรือมีเกณฑ์ได้ซ่อมแซมเกี่ยวกับเรื่องของที่พักอาศัยอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านซึ่งตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษและที่สำคัญใครที่กำลังผ่อนบ้านผ่อนรถให้ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของค่างวดให้ดีๆเนื่องจากดาวพระอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพระพุธเป็นคู่เอกสารคู่ประชาสัมพันธ์มีเกณฑ์จะมีปัญหาเรื่องของคดีความด้านการเงินเกี่ยวกับที่พักอาศัยเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาได้นะคะยังไงก็ลองตรวจเช็คตรวจสอบเรื่องของค่างวดบริหารจัดการวางแผนการเงินให้ดีๆเพราะว่าเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภยังคงหาเงินได้อยู่เนื่องจากดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดียังไงเกณฑ์การได้โชคลาภก็ยังคงดีอยู่แต่ว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็จะมีรอยรั่วอยู่ตลอดเวลาสิ่งนี้อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภปวดหัวหรือว่าเครียดเกี่ยวกับการเงินได้อย่างไรให้พยายามหาโอกาสไปทำบุญชำระหนี้ส่งเป็นประจำและหมั่นสวดบทพระคาถาเงินล้านแล้วดวงการเงินของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดวงความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองในช่วงตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้ดาวพระอังคารจะสถิตอยู่ที่เรือนลัคนาของตัวคุณได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเสน่ห์เนื้อหอมโดยเฉพาะกัลยาณมิตรเพศตรงข้ามจะนำมาซึ่งโอกาสเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนื่องจากดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคและเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิหมายถึงคนรักคู่ครองคนที่มีแฟนอยู่แล้วหากมีปัญหาด้านการเงินการงานลองปรึกษาคนรักคู่ครองดูนะคะอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีหรือไม่จะได้รับการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนสำหรับใครที่โสดโสดแบบโสดสนิทเลยดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพคนรักคู่ครองมีการพักองศาถอยหลังมาทับตัวคุณได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคมีเกณฑ์จะมีคนเก่าในอดีตกิ๊กเก่าแฟนเก่าอาจจะหวนกลับมาขอคืนดีกับคุณก็เป็นได้หากใครกำลังรอคอยแฟนเก่ากลับมาช่วงนี้มีโอกาสดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้รอใครก็อาจจะเป็นคนที่เคยผูกพันในอดีตอาจจะเป็นคนจากอดีตภพอดีตชาติซึ่งดาวพระเกตเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ที่เรือนภพปัตตนิหมายถึงเรื่องของการมีบุญสัมพันธ์กันจะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยซึ่งดาวความรักถอยหลังมาทับตัวอย่างไรชาวลัคนาราศีพฤษภรอฟังข่าวดีได้เลยคนโสดมีเกณฑ์สละโสดแน่นอนค่ะซึ่งอาจจะเป็นรุ่นพี่คนที่เราเคยรู้จักอาจจะเป็นคนที่เราเคยทำงานร่วมกันสมัยฝึกงานสมัยเรียนอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะส่วนเรื่องของอายุเป็นได้ทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องถ้าเกิดเข้ามาคุณก็สามารถที่จะลองคุยสานสัมพันธ์กันดูได้ซึ่งจะมีเกณฑ์ดีด้วยเช่นกันค่ะอย่างไรเมขลาพยากรณ์ก็มองว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นช่วงจังหวะจากโคนโอกาสวาสนาดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ และในช่วงของวันที่หนึ่งไปจนถึงสิบหกธันวาคมช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ได้มีการสถิตอยู่ที่เรือนภพปัตตนิเล็งมาที่เรือนลัคนาของตัวคุณสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ต้องระวังแฟนจะเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนคนรักคู่ครองได้โดยเฉพาะเรื่องที่มาจากคนในครอบครัวเกี่ยวกับผู้ใหญ่คนในบ้านส่วนสำหรับคนที่โสดเลยอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรักเนื่องจากหนึ่งกับสามเป็นคู่อุบัติเหตุเป็นคู่ศัตรูกันอาจจะมีเรื่องมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนในช่วงเริ่มต้นแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์โคจรออกจากเรือนภพปัตตนิแล้วจะทำให้ในเรื่องความรักกลับมาสดใสจากที่เป็นศัตรูกันก็จะเป็นคนรู้ใจอย่างไรเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของความรักทุกๆท่านเลยนะคะ และสำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ